สวัสดีค่ะ 안녕하세요 여러분 사랑합니다 สัญลักษณ์คือของตัวเองนะคะก็จะทักทายเป็นภาษาเกาหลีด้วยนะคะอันนี้คือ day ที่4นะคะเพราะว่าเรารับ challenge มาจากในคอร์สเรียนนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะใคร ในคอร์สนะคะมีประมาณ 3,000 กว่าคนมั้งประมาณ50 คลิปใช่ไหมคะอันนี้คือ ก็จะต้องลองทำดูนะคะลอง คือไม่ใช่ลองค่ะก็ต้องจริงจังนะคะเพราะว่าแต่เราหมดเวลาที่จะโทษบ่น อ้างแต่ที่ผู้กองเชิญให้มาเป็นวิทยากรนะคะเข้ามาร่วมในการให้ความรู้ซึ่งเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จทางด้านโซเชียลทางด้าน network อะไรเงี้ยนะคะมันก็มีความรู้สึกว่า ทำไมเราไม่ทำเรามี เราแบบทิ้งเวลาไปมากมายจนมันจะเลยเวลาไป จนจะไม่มีเวลาที่จะกลับมาทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลยว่าเพราะว่ามันหมดเวลาแล้วนะคะเพราะว่าให้ทุกอย่างเรียบร้อยเพียงลงเหลืออย่างเดียวนะคะให้ทุกอย่างทั้งข้อมูล คอนเทนต์วิธีการหาคอนเทนต์ข้อมูลต่างๆอันนี้พอดีขอสรุปนะคะ ที่ครูแม่อายเมื่อวันก่อนเมื่อคืนนี้ก็คือน้องครูแม่อายนะคะมาสรุปให้นะคะวิธีการทำคอนเทนต์ วิธีการทำในตัดต่อการทำวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะคะ การ ลงสมัคร YouTube คือตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะคะที่เกาหลีตอนนี้อุณหภูมิยังอากาศมันยังเย็นอยู่นะคะตอนเช้าๆก็ประมาณ 6-7 องศานะคะ7 องศา 8 องศานะคะแต่ละที่อันมันจะไล่กันตั้งแต่โซนที่จะอยู่ล่างสุดของเกาหลีใต้นะคะก็จะประมาณ ตอนเช้าประมาณวันนี้นะคะวันนี้ที่ดูอุณหภูมินะคะประมาณ9 องศาช่วงกลางวันนี้ก็ประมาณ13นะคะ ตอนนี้นะคะก็ประมาณบ่าย 2 โมงนะคะที่นี่ก็ยังอากาศยังเย็นเย็นอยู่มาต้อง คือคงยัง ถ้าลองดูแล้วกันนะคะประมาณนี้ถ้าตอนนี้13 12 องศาตอนขณะนี้ ถ้าเมืองไทยมันก็หนาวมากอยู่แล้วใช่ไหมที่นี่มันก็จะยิ่งเย็นมากกว่านะคะต้องใส่เสื้อแขนยาวต้องผ้าพันคอคือคอต้องอุ่นนะคะอย่างต้องคอต้องอุ่นอกต้องอุ่นนะคะ อกตรงนี้ปอดก็ต้องอุ่นนะคะเพราะว่ามันจะได้ไม่เรา คือถ้าตรงนี้อุ่นทุกคอแล้วก็อุ่นพวกระบบการทางเดินหายใจของเราอุ่นนะคะ มันก็จะทำให้เรา ไม่เป็นหวัดหรือว่าเป็นเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะเพราะว่า คือ90% กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะคือคนที่เมืองหนาวถ้าไม่ดูแลจริงๆส่วนมากก็จะเป็นระบบทางเดินหายใจทั้งหมดแทบทั้งหมดเลยนะคะ แล้วแต่คนจะเป็นมากเป็นน้อยแล้วแต่การดูแลแล้วแต่การ แนะนำจากผู้ปกครองหรือว่าคนที่อย่างนี้ค่ะคือต้องเป็นอยู่แล้วนะคะยิ่งตอนนี้ก็คือ ด้วยสถานการณ์ไอ้ก่อน เรื่องโควิดด้วยมันก็เลยยิ่งจะต้องดูแลนะคะต้อง ทั้งความสะอาดแล้วก็ การอบอุ่นร่างกายแล้วก็ต้องออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายตอนนี้คือไปข้างนอกก็ไม่ได้ก็ต้องออกกำลังกายในบ้านภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะก็เด็กตอนนี้คือเด็กลูกพี่แจนก็คือ2คนนี้ก็คือยังไม่ได้ไปโรงเรียนยังสามารถออกทุกคนยังไม่สามารถที่จะออกข้างนอกได้นอกจากจำเป็นจริงๆนะคะ นะคะเพราะว่า อันนี้คือเพราะว่าเมสเสจเขาก็ยังมาเตือนอยู่ตลอดนะคะคือห้ามรวมกลุ่มกันนะคะคือขอความร่วมมือเขาก็จะไม่บังคับนะคะจะเป็นขอความร่วมมือนะคะก็จะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้สถานการณ์ก็คือมัน ผู้ป่วยการติดเชื้อในเกาหลีนะคะก็ยัง ไม่เพิ่มนะคะไม่เพิ่มมันประมาณ8คนมั้งคะทีนี้เด็กเขาก็จะเบื่อเราก็เบื่อเหมือนกันแต่ทีนี้เราก็พยายามหา activity พา ในบ้านนะคะก็จะมีการ ออกกำลังกายกันออกกำลังกายคือแข่งขันในครอบครัวนะคะ พ่อนี่ก็โอเคจะเป็นคนที่ออกไปมากที่สุดคือสามีพี่แจนจะออกไปมากที่สุดคือไปแทบทุกวันคือต้องออกไปทำงานนะคะทีนี้ ไม่เขาก็ไม่ได้สั่งให้หยุดการทำงานเนาะส่วนมากจะเป็นร้านค้ามากกว่านะคะเป็นร้านค้า ร้านเกมร้านคาราโอเกะใช่ไหมคะ ที่นี่เขาก็ เพราะว่าคาราโอเกะเนี่ยคือมันเป็นเรื่องธรรมดาว่ามันมีทุกซอกทุกซอยร้านเกมก็เหมือนกันอันนี้คือเขาขอร้องนะคะเพราะว่ามันมีคน ยิ่งอยู่ใกล้บ้านพี่แจตรงนี้ใช่ไหมคะตรงข้างหลัง มันจะมีคนที่ก็ติดเชื้อจากประเทศไทยกลับมาจากประเทศไทยติดเชื้ออยู่ตรงนี้ค่ะอยู่หลังบ้านไปเล่นเกมนะคะทีนี้เขาก็เลยขอความกรุณาคือปิดแล้วที่นี่เด็กวัยรุ่นที่เนี่ยนะเขาช่วงว่างหลังจากเลิกเรียนหรือจากว่างวันหยุดอะไรเงี้ยเขาจะต้องไปร้องเพลงหรือเล่นเกมมันจะเป็นเรื่องอะไรเขาก็เลยขอร้องเขาก็จะมีชดเชยให้นะคะเป็น ไอคือไปแจ้งนะคะแจ้งว่าคุณต้องปิดกี่วันอะไรทางรัฐบาลเขาก็จะมี เงินสนับสนุนช่วยเหลือนะคะอันนี้นะคะ สนับสนุนช่วยเหลือทั้งประเทศนะคะแล้วก็เขาจะแจ้งว่า คุณจะมีสิทธิ์มีคุณสมบัติเท่าไหร่คุณจะต้องได้เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรมีแจ้งมาหมดเขาจะจ่ายเป็นทั้งครอบครัวนะคะ วันนี้ครอบครัวพี่แจนก็ได้ วันนี้คือสามีก็ไปรับมาเรียบร้อยก็คือ ไปรู้สึกว่า2 อาทิตย์ที่แล้วไปลงชื่อที่เขตนะคะเขาก็แจ้งว่าแล้วแต่ว่าเราจะได้เท่าไหร่เราครอบครัวกี่คนนะคะ ตอนนี้คือระดับครอบครัวนี้คือมีรายได้เท่าไหร่แล้วรายได้ที่ต้องสูญเสียเท่าไหร่เขาก็จะชดเชยให้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะคูปองนะคะคูปองเป็นคูปองเงินสดนะคะคูปองเงินสด ใบละ10,000 วอนนะคะ ใบละ10,000 วอนก็แล้วแต่แต่ละครอบครัวบางคนก็ได้เป็น ล้านกว่าวอนบางคนก็ได้800,000 วอน 800,000 วอน600,000 วอนแล้วแต่ครอบครัวเลยนะคะ150 วอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นคูปองนะคะใช้ได้ประมาณ5ปีนะคะอันนี้คืออันนี้เงินสนับสนุนสำหรับช่วยเหลือ สำหรับคนที่ สถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะตอนนี้ก็ยังอยู่ช่วงกักตัวนะคะยังไม่ยังไปไหนกันไม่ได้ตอนนี้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะตอนนี้คือสุขภาพต้องแข็งต้องออกกำลังกายเพราะว่าเพิ่มภูมิต้านทานนะคะการอาหารการกินก็เหมือนกันของพี่จันก็คือเน้นเรื่องการกินผลไม้ หลากหลาย5สีนะคะต้องให้ครบนะคะเพราะว่ามันจะ การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเรานะคะคือพวกวิตามินเกลือแร่นะคะวิตามิน C D K D C E แล้วก็สังกะสีนะคะ4ตัวนะคะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเรากระตุ้นในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะต้องให้ครบทีนี้พี่จะเป็นคนที่ จัดการเรื่องอาหารอยู่แล้วนะคะก็จะต้องมีให้ครบนะคะ ถ้าใน YouTube ก็พี่จันก็จะลงพวกนี้ด้วยนะคะเพราะว่า kusuma in Korea นะคะในช่องนะคะ kusuma in Korea นะคะก็จะลงนะคะเพราะว่าส่วนมากก็จะกินแล้วก็จะจัดให้ดูด้วยนะคะว่าเพราะว่าอันนี้คือกินเป็นประจำแล้วก็ทำทุกวันเดี๋ยวนี้ก็ยังทำเหมือนเดิมแต่ว่าจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ลง YouTube แต่ว่าที่บ้านต้องจัดอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องทานนะคะเพราะว่าคือเป็นการเสริมสร้างแล้วเด็กเขาก็ออกกำลังกายแล้วเราก็ต้องกินให้อาหารครบให้5หมู่แล้วก็อันไหนที่เสริมได้เราก็ต้องเสริมอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำเพราะว่าเรา พี่แจงก็คือบอกว่าตอนนี้คือเราสิ่งที่เราจะต้องช่วงหยุดช่วงกักตัวเนี่ยคือเราต้อง2อย่างที่ต้องขอนะคะคือเราดูแลสุขภาพอันนี้คือดูแลให้เป็นนิสัยเพราะว่าพี่แจงก็คือดูแลเป็นนิสัยอยู่เรียบร้อยแล้วก็เพิ่มความรู้ให้กับตัวเองนะคะตอนนี้คือมุ่งมั่นแน่วแน่มากๆเรื่องความรู้นะคะเพราะว่าได้รับความรู้จากโอ้กูรูหลายคนมากนะคะคือซึ่งจะมาจริงจังแบบแน่วแน่จริงๆนะคะเพราะว่า ตลอดเพราะว่ากลับมาจากเมืองไทยมกราใช่ไหมคะ3เข้า4เดือนที่4แล้วใช่ไหมคะเนี่ยคือ มุ่งมั่นมากเลยนะคะเพราะว่า 3-4 เดือนนี้คืออยากให้ข้อมูลให้เต็มที่แล้วเราก็อยากทำลงมือปฏิบัติการอย่างให้เต็มที่นะคะอยากให้มันถูกต้องที่ควรเราอยากให้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะแต่ด้วยอายุด้วยเนาะตัวเองเราก็อายุมากเรียบร้อยแล้วมันอาจจะไปช้าช้ากว่าคนที่เขาวัยหนุ่มวัยสาวการ active การรับรู้ข้อมูลของเขาอาจจะ แบบชัดเจนมากกว่าเราอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แต่ ถือว่าซ้ำจะฟังซ้ำมากกว่าจะฟังซ้ำมากกว่าเพราะว่า คือมันถ้าเราฝึกนิสัยแล้วก็วินัยมันก็จะทุกอย่างมันเชื่อเสมอนะคะว่า อะไรอะไรทุกคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้นะคะ เขาบางคนเขาอาจจะ การรับรู้ได้เร็วอาจจะใช้เวลาแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงเราอาจจะเป็นสัก2เท่า 4-5 ชั่วโมงแต่ เราทำได้เชื่อมั่นอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะคะคือใจมุ่งมั่นอยู่แล้วว่าจะต้องทำนะคะสุขภาพว่าเข้าสู่วัยเกษียณของเราเป็นอย่างไรและการดูแลสุขภาพเข้าสู่วัยเกษียณแล้วก็รายได้เข้าสู่วัยเกษียณหลังจากเกษียณเราจะต้องทำแบบเราจะต้องมี บุคลิกภาพแบบ สุขภาพแบบไหนนะคะอยากเป็นอย่างนี้อันนี้คือ ตั้งเป้าหมายไว้เรียบร้อยเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปลูกเราก็โตแล้วก็จะมีครอบครัวและเราเข้าสู่เกษียณ เราจะต้องทำแบบไหนที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขนะคะทีนี้มันเหมือนกับมาค้นพบอีกอย่างหนึ่งคือว่า ยูทูบเบอร์เนี่ยใช่แน่นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราอยากสื่อสารเราอยากพูดอ่ะเพราะว่าเราการพูดการสื่อสารอย่างเงี้ยมันจะทำให้ คือมันไม่เงียบเหงาอีกอย่างหนึ่งมันทำให้สมองเราทำงานตลอดเวลาการถ่ายทอดอะไรเงี้ยอายุสูงวัยเข้าเรียบร้อยนะคะพวกโรคซึมเศร้าพวกโรคเครียดอะไรต่างๆหรือ ไม่อยากให้มันเกิดใช่ไหมคะแล้วโรคต่างๆที่ร้ายแรงไม่ว่าความดันมะเร็ง เบาหวานโรคร้ายแรงต่างๆเราก็พยายามที่จะต้องปฏิพวกนี้ต้องให้ห่างให้ไกลนะคะก็เลยอยากจะรวมกลุ่มผู้เกษียณช่วยมาช่วยแชร์ ตัวเองก็ยังไม่ถึงเกษียณนะคะแต่ว่าอยากเตรียมตัวอยากมีกลุ่มกันนะคะมาช่วยกันว่ากลุ่มวัยเกษียณเราจะต้องดูแลกันอย่างไรเราจะต้อง บริหารกันอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะคะให้เราไปอย่างมีความสุขในใช้ชีวิตในวัยเกษียณอย่างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือเป็นแค่แนวทางของตัวเองทีนี้ถ้าเรามีกลุ่มขึ้นมาใช่ไหมคะมีผู้ติดตามมีอะไรขึ้นมาเรามาช่วยกันแชร์ช่วยกันสร้างสังคมกลุ่มวัยเกษียณอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าอย่างที่บอกทุกวันนี้นะคะโลกของเรานี่คือการเกิดของมนุษย์ของประเทศทั่วโลกนะคะโดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วหรือประเทศที่กำลังพัฒนาที่เข้าสู่ เศรษฐกิจยุคเศรษฐกิจที่มันฝืดเคืองอะไรพวกนี้นะคะการเกิดของคนก็น้อยแล้วมันทำให้คนอายุยืนยิ่งขึ้นนะคะทีนี้เราจะต้องอายุยืนด้วยอย่างสุขภาพดีแล้วก็มีอิสระทางด้านเวลาทางด้านการเงินทุกอย่างนะคะเราจะทำแบบไหนก็เลยจะลงมือศึกษาอย่างตัวนี้อย่างจริงจังจริงใจแล้วก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงหนึ่งนะคะเพื่อจะช่วยในการ ถ่ายทอดในการที่เราสู่วัยเกษียณอย่างไรให้มีความสุขนะคะ ก็คือเรามาช่วยกันสร้างตัวตนช่วยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่า ตัวตนของแต่ละบุคคลก็ได้เกิดขึ้นมากยิ่งขึ้นด้วยก็ได้จริงจังเพราะว่าแต่ละคน ของในคลาสของเรามันมีหลากหลายมี ตั้งแต่อายุ วัยรุ่นจนถึงวัยเกษียณนะคะมีครบหมดเลยนะคะ เพจของเราก็คือเป็นเพจผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมเกาหลีไทยกับเกาหลีสุขภาพก็เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ก็สุขภาพก็จะเป็นสไตล์เกาหลีมากกว่านะคะก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมรับฟังนะคะทุกท่านนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆในคลาสเรียนและก็ทุก แฟนเพจทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ นะคะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป그럼오늘안녕히계세요 시청해주셔서 감사합니다. 사랑합니다. บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ